วันนี้นุชจะมาพูดถึง ผ้ายางรองสระผมอันนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นอับนะคะ ไม่ต้องเอาไปผึ่งแดดก็ได้นะคะเนี่ย ไม่มีกลิ่นอับชื้นค่ะแล้วก็มีความเหนียว มีความเหนียว มีความเหนียวแน่น ฉีกขาดไม่ได้ค่ะ แล้วก็เขาจะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะแบบนี้แต่นุชไม่ชอบใช้นะคะนุชจะใช้ ตัวนี้ตัวนี้หนีบนะคะและที่สำคัญนะ มันไม่บาดคอลูกค้า มันไม่บาดคอลูกค้าค่ะ มันไม่มีรอยต่ออะไรทั้งนั้นแล้วก็มีความเหนียวแน่นคงทน ที่สำคัญ ล้างสีผมลูกค้าไม่เปิดเว้ย เอออันนี้คือข้อดีเลย เนี่ย สีไม่เปิดอันนี้คือล้างสีผมลูกค้ามาหลายรอบแล้วนะไม่เปิด มา อันนี้คือสี สี สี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  สีจริงๆนี่เห็นไหม สีน้ำตาลจริงๆ อ้าวลืมเปิดน้ำ รถเปิดน้ำเบาๆนะเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะแรง มา อยากรู้ว่ามาเปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิด ฝังไม่ฝัง จะบอกว่าทิ้งไว้แป๊บเดียวใช่ไหมมันเลยไม่เปิดไม่จริงเพราะว่า อันเนี้ยล้างผมลูกค้าก่อนหน้านี้ไปแล้วที่เขาทำสีนะคะสีน้ำตาลด้วยเนี่ย สีช็อกโกแลต ไม่ติดค่ะ ไม่ติด ไม่ติดเลยเพราะว่าเราใช้ล้างผมลูกค้าไปแล้วรอบนึงแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นสีผมที่ลูกค้าเพิ่งทำไป คนที่มาเมื่อกี้นะคะแล้วก็ล้างผมไปแล้วคือสีผมไม่ติดจ้ะแล้วก็มีความเหนียวมีความคงทนมากไม่บาดคอไม่บาดผิวไม่ระคายเคืองไม่สะสมกลิ่นอับชื้นไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอนแล้วก็สีไม่ติดนะคะแล้วก็จากที่ลองใช้นะคะก็คือน้ำไม่ไหลไปเปิดเสื้อลูกค้าไม่ไปเปียกเสื้อลูกค้าด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องให้ลูกค้าดึงมากนะเพราะถ้าดึงมากนะคะฟองมันจะไปด้านหน้านะไม่ต้องให้ลูกค้าดึงเยอะให้ลูกค้านอนไปแล้วก็ ติดให้มันพอดีกับคอลูกค้าอะไรแค่นั้นพอไม่ต้องให้เขาดึงตลอดนะคะถ้าดึงตลอดตรงนี้มันจะยกเราต้องคอยดันลงนะคะไม่ต้องให้เขายกอะไรเลยเนี่ยให้เขานอนไปอย่างนี้เลยละสะ ใช้ดีจริงนะคะอันนี้จะเป็นสินค้าของร้านนุชนะคะบอกเลยว่าใช้ดีจริงไปสั่งซื้อได้เลยนะเพื่อน สินค้าพร้อมจะส่งนะคะแล้วก็จะส่งแบบคละสีนะไม่ให้เลือกสีนะเพราะว่ามันมีหลายสีมากมันมีหลายสีมากบอกเลยแล้วก็ สวยทุกสีนะคะ สวยทุกสี นะ แล้วก็มีความคงทนเหมือนกัน แล้วก็ใช้ได้ยาวนานใช้ทน อันนี้คือใช้มาประมาณสองอาทิตย์แล้ว เนี่ยบอกเลยว่าใช้ดีจริงนะคะ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนผ้ารองสระผมนะ ลองใช้แบบนี้เลย อันนี้คือใช้ได้สองหน้านะ แต่ หลักๆจะใช้หน้านี้นะคะ หน้าที่มันเป็นแบบลายๆนะคะ เป็นลายๆแบบเนี้ย ข้างหลังมันจะเรียบๆนะคะ นุชจะใช้ด้านนี้ บอกเลยว่าใช้ดี ไม่มีกลิ่นอับ ถ้าเราใช้ เออผ้าคลุม อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ถ้าเราใช้ผ้ายางตัวเนี้ยแบบธรรมดารุ่นเก่าๆเลยนะคะ ตัวเนี้ย ใช้ไปมันจะมีกลิ่นอับชื้นนะคะ เราต้องล้างแล้วก็เอาไปผึ่งแดดผึ่งลมเนาะ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นอับ แล้วก็มันจะมีเชื้อลงเชื้อราแบบนี้ นี่ เชื้อลงเชื้อราแบบนี้เลย แต่อันนี้คือบอกเลยว่า มันไม่มีกลิ่นอับชื้นนะคะ แล้วก็ยังไม่เจอนะ ยังไม่เป็นเชื้อรา เพราะว่านุชเพิ่งใช้มาประมาณสองอาทิตย์นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้เรื่องเชื้อราเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่านุชยังไม่รู้ เพราะว่ารอให้นุชทดลองใช้ไปประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาว่ากันว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่านุชจะบอกหมดเลยว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรไง แต่อันนี้คือข้อดีเยอะมาก ข้อเสียไม่ค่อยมี ยังไม่พบ ต้องบอกข้อเสียยังไม่พบแล้วกันนะ ไม่บาดคอ ไม่มีรอยต่อนะคะ แล้วก็ ทน สีไม่ติด เวลาล้างสีผม สีไม่ติด ฟอกผมไม่ติด ไม่เป็นด่าง อ่า ข้อดีเลยนะ ถ้าใครอยากจะมีติดร้านไว้นะ เชิญกดสั่งได้เลย เพราะว่าสินค้าเป็นสินค้าของร้านนุชเองนะคะ มีสินค้าพร้อมจัดส่งนะคะ ถ้าใครสนใจรีบไปสั่งนะจ๊ะ ผ้ายางรองเตียงสระผมแบบนี้ ใช้ดีมากเธอบอกเลยว่าฉันทำคลิปปักตะกร้าสินค้าอะไร ฉันเป็นสินค้าที่ตรงปกกับคลิปแน่นอนนะคะ โอเคไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปสั่งซื้อกันเลยนะคะ